สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ javathailand.com Video Training นะครับ สำหรับบทนี้นะครับก็ ต่อจากบทที่แล้วนะครับเป็น ถ้าจะพูดถึงคือเป็น part ที่ 2 ของการ เรียนรู้จาก controller นะครับ เมื่อมี controller ก็ต้องมี Action นะครับ ถ้าเราดูจากรูปตรงนี้เนี่ย ก็คือ ไหนวะ ตัวนี้ก็ได้ เนี่ยมันก็จะมี action นะครับ โอเค หลักๆเลยนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการใช้หลักๆนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเราไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ ถ้าเรามีหลักแล้วมันก็จะ ง่ายขึ้นนะครับ ก็ public function ต้องเริ่มต้นด้วยคำว่า action นะครับ ในการ ระบุ ฟังก์ชันในการ เรียกใช้นะครับ เราเรียกว่า action นะครับ ผมจะเรียกว่า action เลยแล้วกัน ทับคำนี้ไปเลย ทับศัพท์ ทับคำว่าฟังก์ชันไปเลย เรียกว่า action นะครับ ยีเรียกว่า action index ทำไมต้อง index นะครับ index เป็นเหมือนกับเป็นค่า default คือ โอเค มันจะเด้งถามเงี้ย เพราะว่ามันไม่ใช่เวอร์ชันเสียเงินนะครับ ไม่ต้องสนใจมันก็ cancel ไป ที่เป็น index เพราะว่าอะไรนะครับที่เราสังเกตอีกตรงนึงคือ ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมซูมนิดนึง ทำไมซูมไม่ได้วะ นี่คือความเจ๋งของ Sublime Text 2 นะครับ มันซูมได้นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นนะไม่ก็คือไม่อยากโจมตีตัวอื่นนะ มันต้องไปไล่ปรับฟอนต์วุ่นวายอันนี้ไม่ต้องนะครับ ถ้าเป็น Windows ก็ อะไรวะ Control ค้างไว้ไหม Control CTRL บวก Scroll นะครับ Scrolling คือถูถูไอ้ปุ่มไอ้ก้อนอยู่ตรงกลางอ่ะถูถูขึ้นไปขึ้นขึ้นลงลงคิดว่าอย่างนั้นนะถ้าไม่ใช่ไม่ชัวร์จริงๆก็เนี่ย อย่างนี้เลยครับ ไหนวะ เดี๋ยวนะ เอาละ งานเข้าแล้วผมใช้แต่คีย์ลัดไง มันจะอยู่ตรง ไม่ใช่ syntax ก็ view สิว่ามันจะ งานเข้าแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ ช่างมันเดี๋ยวให้หาอีกทีหนึ่งไม่ใช่สาระสำคัญ เราสามารถปรับฟอนต์ได้นะครับ ก็ลองไป search ดูแล้วกัน เอาเป็นว่าถ้าเป็น Mac เนี่ย กด Command นะครับ แล้วก็บวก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 นะครับ ถ้าเป็น Windows ก็ถ้าจำไม่ผิดก็คือ Control แล้วก็ Scroll มันก็จะขยายใหญ่ ถ้าเราเคยใช้ Notepad++ นะครับ ก็เหมือนกัน ผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกัน วิธีการของ Windows นะครับ ถ้าของ Mac เนี่ยผมไม่รู้ Notepad+ มันมีในเวอร์ชัน Windows นะครับ โอเค ช่างมันไม่ใช่สาระสำคัญ ผมก็ไปใส่ใจเลยกันสาระสำคัญคือตรงนี้นะครับ วิธีการสร้าง public function สำคัญแค่ตรงนี้แหละ ไอ้พวกนี้ช่างหัวมัน ให้รู้ว่าเป็นฟังก์ชัน ไม่ต้องมี public ก็ได้นะครับAction ตัวนี้นะครับ ต้องขึ้นต้นด้วยตัวนี้เลยครับ แล้วก็ต้องตัวเล็กด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปพิมพ์แบบตัวใหญ่อย่างนี้ไม่ได้ error เดี๋ยวลองดูก็ได้ ถ้ามันได้ก็น่าแตกนะครับ index นะครับ อธิบาย index ต่อนะครับ index นี่คือ เราไม่ต้องระบุก็ได้ แบบนี้นะครับ แบบ hello world เนี่ย ถ้าเป็น index เนี่ย มันเหมือนกับเป็น action พื้นฐานที่มันจะรู้จักเองโดยอัตโนมัติ มันก็จะรันขึ้นมาให้อัตโนมัติ ถ้าไม่ใช่ index เนี่ย ไม่ขึ้นนะครับ hello world ไม่เชื่อลองดู ไหนวะ test index x อีกตัวหนึ่งก็ได้ refresh ที่เนี่ยไม่รู้จักละ ไม่เห็นละ หา index ไม่เจอนะครับ เพราะมันจะรันที่ index ก่อนไง พอไม่เจอเราก็ต้องระบุ index ก็ x ตัวหนึ่งถึงจะมาอย่างนี้นะครับ นี่คือ action นะครับ ตัวใหญ่มากเลย แต่ก็เพื่อความชัดเจนของผู้รับชมนะครับ ช่างมัน exam ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมลองดู มันจะเอาตรงนี้ดีกว่า มันมีการ hello world ผมจะได้รู้ว่า error หรือว่า action ตัวใหญ่นะครับ ลุ้น ถ้าได้หน้าแตกเลยเนี่ย อ๋อ ตัวนี้ไม่ใช่ เฮ้ย ได้ <laughs> เอาช่างมัน ได้ก็ได้เว้ย ได้ไงวะ โอเค ตัวนี้ตัวเล็กดู ตัวเล็กเนี่ยอาจจะ error ได้ ไม่ error อีก ตายละ หน้าแตกเป็นเสียงๆโอเค ถ้างั้นไม่ใช่สาระสำคัญ เอาว่าให้มันดูง่ายแล้วกัน โอเคนะครับ มันเป็นกฎที่ถือว่าทุกคนใช้ร่วมกันแล้วกัน จะพิมพ์ไงก็ได้นะครับยืดหยุ่นจริงๆนะครับก็ไหลไปเป็นปลาไหล ไม่เป็นไรนะ ไม่ error ก็ดีแล้วก็ดีนะครับ ถือว่าเราเรียนรู้บล็อกการเขียนนี้ก็แล้วกัน เลียนแบบเขาหน่อย โอเค Action ก็ เดี๋ยววิธีการใช้ property ข้างใน เราจะเรียนรู้จากในบทถัดไปนะครับ ตอนนี้คือเรารู้วิธีการเขียนก่อน ซึ่งก็จะเขียนไงก็ได้นะครับ เติม s ลองดู ตัวนี้จะไม่เห็นผล เราต้องใช้ตัวที่เรารันอยู่ ถ้าไปพิมพ์ s อย่างนี้เนี่ย ก็จะไม่เจอ ถ้ามี s อย่างนี้ เจอ โอเค อะไรก็ได้นะครับ พิมพ์อะไรก็ได้ ตัวเล็กตัวใหญ่อะไรยังไงก็ได้นะครับ ตามนั้น ตัวนี้ตัวเล็กก็ได้ ตัวใหญ่ก็ได้ โอเค ผมเพิ่งรู้วันนี้แหละ <laughs> โอเคนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ Action สำหรับบทนี้ Action นะครับ